สวัสดีครับเช้านี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเด็ดยอดแตงโมนะที่เราปลูกลงในถุงดำนะฮะแล้วก็จะมาชมวิธีการขึ้นค้างนะสำหรับแตงโมที่เราปลูกไว้นะฮะ แตงโมนะครับเมื่อเราปลูกไปแล้วนะสังเกตเห็นใบ จริงของเขา 4-5 ใบนะฮะให้เริ่มเด็ดยอดได้เลยนะถ้ามีใบจริงขึ้นมาประมาณ5ใบนะครับเราทำการเด็ดยอดทันทีนะครับ เด็ดยอดนะฮะเพื่อไว้แขนงนะที่สมบูรณ์นะเราจะเก็บไว้แค่2แขนงนะครับเพราะว่าแขนงหนึ่งเราจะเอาไว้เก็บลูกนะฮะแล้วก็อีกแขนงหนึ่งเอาไว้หาอาหารช่วยนะครับไม่เอาไว้เยอะนะครับแล้วก็จะทำการ ให้เขาขึ้นค้างนะครับสำหรับวิธีการเอาแตงโมขึ้นค้างก็ไม่ยุ่งยากนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนี่คือแตงโมที่ผมปลูกใน วง ล้อ ยางรถยนต์นะครับปลูกไว้ทั้งหมด2ต้นนะก็เด็ดยอดเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้เขาแตกแขนงออกมาประมาณ 2-3 แขนงนะเราจะเลือกเอาแขนงที่สมบูรณ์นะ2แขนงนะครับแล้วก็จะทำการ ผูกเชือกนะครับให้เขาขึ้นค้าง นะครับให้เขาไต่ขึ้นเชือกข้างบนนะครับโดยการ ผูกเชือกผมจะใช้เป็นไม้ปักลงไปก่อนนะครับเพื่อที่จะใช้มัดเชือกนะผมจะ ไม่มัดไว้กับ ลำต้นของแตงโมนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรไปโดนนะเขาอาจจะเสียหายได้นะครับเราต้องมัดไว้กับไม้ก่อนนะครับ ส่วนเชือกที่ใช้นะก็จะประมาณนี้นะครับเป็น เชือกเส้น ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะถ้าเพื่อนๆหาได้จะเป็นพวกเชือกฟางนะก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับนี่ครับเราจะมัดตรงนี้ นะฮะ นี่แล้วก็จะเอาไปมัด ไว้ ข้างบนนะอันนี้เป็นค้างเก่าของบวบนะฮะแล้วก็ถั่วนะผมจะมัดไว้ข้างบนแบบนี้นะครับไม่ให้ตึงจนเกินไปนะครับ หลังจากนั้นนะเราก็จับ ยอด ของแตงโมนะครับยอดแขนงที่ กำลังจะเลื้อยนะครับเอามาพันแบบนี้นะเราค่อยๆพันนะ นี่นะครับทำเชือกให้ หย่อนๆไว้นะครับไม่ให้ตึงเกินไปครับ นี่ พันแบบนี้เลยนะครับนี่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็เลือกเอาอีก แขนงหนึ่งนะครับขึ้นไปนี่เขาก็จะ โตพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่นะครับก็ค่อยๆ พันระวังด้วยนะครับ อาจจะ เสียหายได้นะครับถ้าเราทำหนักมือจนเกินไป ครับให้เพื่อนๆเลือกเอาแขนงที่สมบูรณ์นะครับ2แขนงนะแขนงที่เหลือก็ ตัดทิ้งนะครับแขนงที่เล็กๆนะเราตัดทิ้งเลยนะไม่ต้องเก็บไว้นะเพราะว่าเราต้องการแค่2แขนงเท่านั้นเองนะนี่ก็จะประมาณนี้ครับ การขึ้นเชือกนะครับการทำให้แตงโมขึ้นค้างนะก็ไม่ยากนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับก็จะมีเชือกฟางผสมด้วยนะครับเพราะว่าเชือก เราไม่ถึงนะก็ต่อไปนะนี่นะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับเชือกฟาง นี่ครับค่อยๆพัน นะฮะเห็นไหมเขาจะมี มือจับออกมาด้วยนะฮะ ครับค่อยๆพัน เมื่อเราพันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องมาดูตอนเช้านะทุกเช้านะเพราะว่า ยอดของเขาจะไปไวมากนะครับเขาจะตกออกจากเชือกนะเราต้องมาพันนะทุกเช้านะครับ นี่นะครับประมาณนี้ครับ2แขนงนะครับ เรียบร้อยนะก็จะประมาณนี้ครับเราก็มาคอยดูทุกเช้านะ เพื่อที่จะพันเขาขึ้นไปแบบนี้นะเรื่อยๆครับ ต่อไปนะหลังจากที่เราพันเชือกเสร็จเรียบร้อยนะต่อไปก็จะเป็นวิธีการบำรุงนะแล้วก็ป้องกันโดยการรดน้ำนะครับน้ำที่ใช้เป็นน้ำเปล่านะครับแล้วก็จะผสมด้วยน้ำส้มควันไม้นะเพื่อปรับ นะครับค่าของดินนะแล้วก็ช่วยไล่แมลงนะครับป้องกันเชื้อราเชื้อโรคนะแล้วก็จะมี น้ำซาวข้าวด้วยครับวิตามินนะครับบำรุงให้กับต้นแตงโมนะครับหลังจากนั้นก็รดตอนเช้านะครับนี่ นะครับรดน้ำไปเลยนะรดแค่ตอนเช้าพอนะครับ หลังจากนั้นก็คอยเดินดูแมลงนะคอยจับเขาพันเชือกนะครับแล้วก็ คอยบำรุงเขานะเท่านี้ก็จะ มีแตงโมสวยๆนะครับไว้ กินที่บ้านแล้วนะครับ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้ครับวิธีเด็ดยอดกับวิธีการ เอาแตงโมพันเชือกขึ้นค้างนะครับให้เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ในสวนดูนะครับ คลิปนี้คงต้องลาเพื่อนๆคุณผู้ชมไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ